รีวิวเครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่น้อง CM98 pro สเปค 60 ถึง 80 แก้วต่อวัน พร้อมจัดชุดอุปกรณ์เปิดร้านกาแฟขนาดกลาง ในงบ 29,000 พร้อมสูตรเมนูร้านกาแฟ ท้ายคลิปสกัดกาแฟทำลาเต้เย็น สูตรร้านเฮีย หอมเข้มถึงใจปะไปดูกัน ตัวเครื่องน้อง CM98 pro ตัวโครงสร้างเป็นสแตนเลส น้ำหนักเครื่อง 15 กิโล สามารถยกคนเดียวได้ไม่หนักเกินไป มาพร้อมแทงน้ำขนาดใหญ่ ขนาด 2.5 ลิตร เติมน้ำครั้งเดียว ชงได้ 30 ถึง 40 แก้วสบาย ปุ่มเปิดเครื่องรุ่นใหม่จะอยู่ด้านหน้า สเปคหม้อต้มเป็นทองเหลือง ขนาด 420 มิลลิลิตร เปิดเครื่องครั้งแรกใช้เวลาประมาณ 5 นาที ให้สังเกตไฟสีแดงด้านขวา เปิดอยู่แสดงว่าเครื่องกำลังต้มน้ำ ถ้าไฟสีแดงดับลง แสดงว่าพร้อมใช้งาน กดปุ่มสกัดน้ำร้อนจะไหลออกมาทันที มีระบบ Pre-Infuse หรือการพรมน้ำก่อนสกัดพัก 3 วินาที การ steam นมให้มาแบบยาว ใช้งานง่ายมาก วัสดุเป็นสแตนเลส มาพร้อมระบบทำความร้อนคู่ สามารถ steam ฟองนม พร้อมสกัดกาแฟได้ ปั๊มน้ำให้มาเป็นไวเบชั่น สเปคร้านขนาดกลาง 60 ถึง 80 แก้วต่อวัน รุ่นนี้จัดว่าถึกทน แรงดันปั๊ม 9 ถึง 15 บาร์ มาตรฐาน จุดที่เฮียชอบที่สุด คือหัวชง วัสดุเหมือนหม้อต้มเป็นทองเหลือง ให้ความร้อนเร็วและนิ่ง เหมาะเป็นเครื่องกาแฟสำหรับชงขาย สามารถทำซ้ำได้หา Perfect Shot ได้ ช่วยรักษามาตรฐานให้ร้านกาแฟของเรา ถาดน้ำทิ้งก็เป็นสแตนเลสเช่นกัน ช่วยรักษาความสะอาด ถอดล้างทำความสะอาดได้ง่าย จุดสำคัญมีวาล์วเดนน้ำเพื่อคลายแรงดัน หากระหว่างสกัดแรงดันเกิน เครื่องจะไม่เสียง่าย ด้านขวาระบบท่อจ่ายน้ำร้อน เอาไว้ชงเมนูโกโก้ วิธีใช้เปิดวาล์วแล้วกดปั๊มง่ายมาก ต่อไปการตั้งเวลาสกัดกาแฟ ให้กดปุ่มที่ต้องการตั้งค้าง 5 วิจะขึ้นไฟกระพริบ ถ้าต้องการลดเวลาให้กดปุ่ม 1 ช็อต ต้องการเพิ่มกดปุ่ม 2 ช็อต ปุ่ม 1 ช็อตตั้งเวลาได้ 15 ถึง 35 วิ ปุ่ม 2 ช็อตตั้งเวลาได้ 25 ถึง 45 วิ สามารถเลือกตั้งได้ตามสูตรกาแฟที่ต้องการ การชงให้มาแบบมาตรฐาน 58 มิล พร้อมถ้วยอัปเกรดลายนิก้า จุกาแฟได้มากถึง 20 ถึง 22 กรัม รสชาติโทนหวาน เปรี้ยวน้อย เข้มหอมถึงใจ คาแรคเตอร์ร้านเฮีย ทุกเครื่องมาพร้อมหนังสือสูตรร้านกาแฟ ขนาดแก้ว 16 20 22 ออนซ์ เอาไว้ให้เลือกใช้ตามขนาดที่ต้องการ เซตเครื่องนี้เฮียใช้เป็นเมล็ดโทนคาเฟ่ คู่ระดับกลางค่อนเข้มบราซิล blend ไทย คู่กับเครื่องบด A64 น้องเอาอยู่ได้กาแฟเข้มๆ สู้น้ำสู้นม เบอร์บดที่ใช้เฮียตั้งไว้ให้ เริ่มต้นเบอร์ 15 เวลาบด 20 กรัม 10 วิ หากต้องการเพิ่มรสจิ้มที่หน้าจอได้เลย น้องเป็นระบบทัชสกรีน สามารถตั้งช็อตได้ 1 ช็อตและ 2 ช็อตเหมือนเครื่องชง หรือกด manual เติมกาแฟ สั่งการได้ที่ปุ่มตรงกลาง พร้อมแล้วเริ่มชงกันเลย วางแก้วเครื่องบดบนตาชั่ง ปรับน้ำหนักให้เป็นศูนย์ ผงกาแฟสามารถเกินได้นิดหน่อยในช่วง 20 กรัมถึง 20.5 สูตรร้านเฮียแนะนำให้ชั่งทุกแก้วเพื่อรักษามาตรฐาน สังเกตกาแฟละเอียดสม่ำเสมอ ในงบหลัก 5,000 น้องเครื่องนี้ถือว่าทำได้ดีเลย วิธีการเตรียมกาแฟ เฮียขอทำช้าๆนะ เผื่อน้องมือใหม่มาดู ใส่ครอบด้ามชงเพื่อกันหก จะได้เทผงกาแฟง่ายๆ เคาะด้ามชงให้ผงกาแฟด้านล่างเซ็ตตัว เกลี่ยด้วยมาการองให้หน้ากาแฟเรียบเสมอเท่ากัน เคล็ดลับให้เลือกมาการองหนักๆ เราจะไม่กดให้หมุนอย่างเดียวประมาณ 10 รอบ เพราะถ้ากดต้องกดให้แรงเท่ากันทุกครั้ง โดยความสูงเฮียปรับให้สูงประมาณ 1 เซน จะปรับแบบนี้ ให้หมุนส่วนบนออกและปรับแกนด้านใน แนะนำให้ซื้อแบบแกนใหญ่จะปรับง่าย กดด้วยแทมเปอร์ที่มีขอบช่วยประคอง ช่วยให้การกดตั้งฉากโดยง่าย เหมาะสำหรับมือใหม่ น้ำหนักกดประมาณ 30 ปอนด์ กด 2 ครั้ง ก่อนสกัดกดไล่น้ำปรับอุณหภูมิหัวชง การใส่ด้ามชงน้องใส่ง่าย ตัวเครื่องมีน้ำหนักไม่ค่อยสวิงตาม แก้วสกัดช็อตแนะนำเป็นแบบปากกว้าง ขนาด 250 มิลลิลิตรจะพอดี แต่ถ้าทำคลิปขอใช้แก้วแบบใส จะได้โชว์ครีมมาสวยๆ พร้อมแล้วกดสกัดเลยจ้า ตัวเครื่องหยุดพัก Pre-infuse 3 วิ เฮียกดปุ่ม 2 ช็อต ตั้งเวลาไว้ 35 วิ อันนี้ขอรีวิวตามตรง ตั้งแต่เฮียใช้เครื่องมาหลักหมื่นถึงหลักแสน ถ้าบาริสต้าไม่ได้เข้าใจเมล็ดกาแฟจริงๆ การจะตั้งช็อตให้เป๊ะถือว่ายากมาก สูตรร้านเฮียทุกการสกัดถึงต้องใช้ตาชั่ง ถ้าการสกัดเกินสูตรที่วางไว้ เราก็กดหยุด ถ้าได้น้ำกาแฟน้อย เราก็กดเพิ่ม แต่ต้องให้อยู่ในช่วงตามโปรไฟล์ที่กำหนด เช่นเมนูลาเต้ใช้น้ำกาแฟ 45 ml ควรให้เวลาอยู่ในช่วง 25-40 วิ คราวนี้ก็มาปรุงกัน สูตรนี้แก้ว 16 ออนซ์ เติมนมสด 80 นมข้นจืด 30 หวานกลาง น้ำเชื่อม 15 คนส่วนผสมให้เข้ากัน ลาเต้เสิร์ฟแบบแยกชั้น ค่อยๆรินกาแฟอย่างตั้งใจ ส่งกลิ่นหอมไปยั่วลูกค้า คิดถึงกาแฟเข้มๆ คิดถึงร้านเฮีย นัมเบอร์ 36 บ้างนะ ขายของแบบเนียนๆ ขอบคุณครับ สำหรับน้องๆมือใหม่ อย่าเพิ่งมองว่ายากนะ ถ้าเข้าใจเทคนิค หมั่นฝึกฝน ฝึกชิมกาแฟ แป๊บเดียวก็ทำได้แล้ว เชื่อเฮีย หรือถ้าเอาแบบง่ายๆ เฮียแนะนำมาซื้อหน้าร้าน ให้น้องทีมงานเฮียสอนให้แบบจับมือทำ ตั้งค่าเครื่องชง พร้อมเครื่องบด พร้อมสอนสูตร ทำเมนูกาแฟต่างๆ ได้เครื่องกลับไปจะได้ชงเป็นเลย มันง่ายมาก ขอให้มีความสุขกับกาแฟนะ ขอบคุณครับ